สาวน้อยคนแรกของเราในวันนี้ เธอมาพร้อมความน่ารักและมนต์เสน่ห์ที่พร้อมจะมาสะกดหัวใจพวกเราทุกคน เป็นยังไงไปชมค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุพนิชาหงหินค่ะ ชื่อเล่นว่าน้องมิ้น อายุเจ็ดปีมาจากโรงเรียนถาวรวิทยาค่ะ
ทำไมยิ้มสวยจังคะ
ไม่รู้
ไม่รู้ ยิ้มสวยอย่างนี้มาตั้งแต่เกิดเลยไหม
ค่ะ
ไหนขอโชว์ทีหนึ่งหนึ่งสอง โอ้โห สวยจริงๆด้วย หนูลืมตาคุยกับพี่หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ไหน ลืมตาอีก หนูลืมตา นี่ลืมตาแล้วเหรอ ทำไมถึงชอบดูรายการไมค์ทองคำเด็กครับ
เพราะว่า อยากเจอครูสลาค่ะ
ครูสลาเป็นยังไง เขาดูเป็นไง
หล่อๆนิดๆค่ะ
หนูคิดว่าทำไมครูสลาถึงต้องมีผ้าพันคอคะ
เขาคงจะหนาวค่ะ
แล้วลุงโน้ตอ่ะเป็นยังไงบ้าง
มีแว่นตาแล้วก็ปากห้อยค่ะ
แล้วป้าสุล่ะ
ป้าสุแก่นิดๆแต่สวย
แก่นิดนิดแต่สวย
แหมเรียกได้ว่าแซวกันเสียหลักเลยนะคะเนี่ย งั้นเดี๋ยวไปชมบนเวทีกันเลยค่ะ ว่าจะป่วนฮากันขนาดไหน ไปชมกันเลย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อมิ้นค่ะ อายุเจ็ดปีมาจากกาญจนบุรีค่ะ
น้องมิ้นมาจากกาญจนบุรี วันนี้มากับใครลูก
พ่อแม่ยายค่ะ
โตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
พยาบาลค่ะ
อยากเป็นพยาบาล
มาหุ่นให้
ไม่ได้อยากเป็นนักร้องเหรอลูก
ไม่ค่ะ
<laughs> แล้วมาร้องเพลงนี่ใครให้มาลูก
พยาบาล
ก็ที่บ้านนะคะ
โอ้ที่บ้านเนาะโอ้ที่บ้านทำไมถูกบังคับมาหรือเปล่าลูก
ค่ะ
โอ้ย
เอาไว้หาไว้วันนี้
เหรอ
เอ้าเขาบอกถูกบังคับมาเหรอแม่ จริงเหรอเนี่ย
ไม่ใช่เขาเขาเรียกร้อง
เรียกร้องนะไม่ใช่บังคับนะเอาไม่ใช่บังคับนะครับ
ไม่ใช่
อืมเอาเดี๋ยวไปคุยกันในครอบครัวผมไม่รู้แล้วว่าใครพูดจริงไม่จริงแล้วเนี่ย
แล้วทำไมหนูไม่อธิบายกับเขาล่ะว่าเออจะบังคับหนูนะหนูไม่อยากฝืนใจตัวเอง
ไม่เอาค่ะเพราะว่าอยากได้แท็บเล็ตมานานแล้วแล้วไม่มีตังค์ซื้อ
มานี่หวังอยากจะได้แท็บเล็ตเหรอ
ค่ะ
ถ้าไม่ถ้า
แล้วก็เจอครูสลาด้วยค่ะ
อืมอ๋อ
เพราะว่าวันนั้นหนูเห็นครูสลาขึ้นรถกอล์ฟด้วยค่ะ
ขึ้นรถกอล์ฟขึ้นรถกอล์ฟที่นั่งรถมานี่สตูดิโอ
อ๋อ
ที่ workpoint เนี่ยเหรอ
นึกว่าครูไปตีกอล์ฟ อ๋ออยากได้แท็บเล็ตแล้วอยากมาเจอครูสลาจะให้ครูสลาซื้อให้ใช่ไหมลูก
ใช่
ค่ะ
เอาแล้วเป็นเรื่องแล้ว
เอาละเอาละเอ้ยเตรียมซะ <laughs> เอาละวันนี้จะร้องเพลงอะไรคะลูก
ต้องฮักให้สุดใจค่ะ
ต้องฮักให้สุดใจของพี่ป๊อปปี้นะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
โอ้
มีโยกด้วย
อันนี้ถูกบังคับมาใช่ไหมฮะ
อันนี้ขนาดถูกบังคับมานะเนี่ย
ไม่เคยมีประสบการณ์
เวทีแรก
มาไมค์ทองคำเลย
โอ้โหนี่ขนาด
นี่ขนาดถูกบังคับ
ถูกบังคับยังเต้นขนาดนี้นะครับผมถ้าเต็มใจจะขนาดไหน
ขอบคุณหลายๆที่ให้ตาถึงเห็นเด็กกะโปโลคนหนึ่ง มีค่าต่อคำว่า แต่อายหูบ่ ว่าน้องเป็นคนต้นทุนน้อยมากแรงพอแค่คำว่ารัก แต่แห้งอกหักก็มี เส้นทางบ่สวยลอยด้วยความท้อปัญหาคอยเอาปืนจ่อ ทุกข้อหมดทางหลบหลีก บ่ยานบ่ฮักแต่ยานบ่ทนน้องจนนะพี่ ทางเดียวที่พอจะมี คิดได้ตอนนี้ก็คือ ต้องฮักให้สุดใจความซื่อตรงได้
หัวใจ
ต้องสู้ ต้องทำให้รู้ว่าเป็นฮักแท้พ่อแม่เชื่อถือ ถ้าหากว่าฮักน้อยๆพอเจอปัญหาเล็กน้อยย่านแต่อายสิปล่อยมือ เพราะน้องนี่คือผู้หญิงจนจน คนธรรมดา
นี่คือท่าทางของคนที่ถูกบังคับมาร้องเพลง สู้ๆนะจ๊ะ
เจ็บอีกหนยานโดนอีกครั้ง มีคนเคยเข้ามาบ้าง เคียงข้างบ่นานก็ลา หัวใจดวงนี้ถ้าเจ็บอีกทีก็คงไร้ค่าฝากอายทบทวนหน่อยนะ อย่ามาเพื่อจะปล่อยมือ
มิ้นแน่ใจเหรอลูกว่าที่บ้านบังคับมา
<laughs>
น่าจะไม่แน่ค่ะ
น่าจะไม่แน่
<laughs> เริ่มสนุกไปกับมันแล้วใช่ไหม
ค่ะ
พอดนตรี intro ขึ้นเนี่ยโอ้โหคนที่ถูกบังคับมานี่มันพริ้วจริงๆเลยนะ แล้วยิ่งตอนพอโซโล่นี่นะ
อ๋อ จำใจ
เขาบังคับให้ยกมือหมดเลยทุกอย่างถูกบังคับหมดเลยเนาะ
ฝืนใจมาก
ค่ะ
<laughs> อยากบอกว่ามิ้นเก่งมากเลย
ค่ะ
ร้องเพลงดีมากน่าฟังอารมณ์เพลงทุกอย่างคือมัน สัดส่วนการร้องทุกอย่างคือตอนนี้มันมันลงตัวมากๆอะลูกอุปสรรคของหนูก็คือยังเด็กแค่นั้นเอง รอแค่โตกว่านี้ประสบการณ์เยอะกว่านี้แล้วโอ้โหคนนี้ไม่ธรรมดานะครูมีเสน่ห์มากด้วย เก่งมากลูกชื่นชมจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณพยาบาลมิ้น อยากบอกว่าร้องเพลงเก่งมากลูก
ขอบคุณค่ะ
นอกจากเก่งแล้วยังร้องเพราะอีก มีลูกเอื้อนแปลกๆด้วยนะ มีลูกพิเศษ ขอบคุณหลายๆ ใครสอนลูก
แม่ค่ะ
แสดงว่าคุณแม่ร้องเพลงเก่ง
นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อย ถ้าเปรียบกันระหว่างคุณแม่กับเมียนี่ใครร้องเพลงเก่ง
ทั้งสองค่ะ
ทั้งสองคน <laughs> เก่งมากครับชื่นชมครับ
ค่ะ
รอบนี้มิ้นบอกว่าทางบ้านบังคับให้มาร้องอยากได้แท็บเล็ตใช่ไหมลูก
ค่ะ
แต่รอบต่อไปลุงโน้ตจะบังคับให้หนูมาอีก ผ่าน หนูต้องมา
ขอบคุณค่ะ
ผ่านค่ะ
ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
โชคดีครับ
เนี่ยนะเหรอลีลาของคนที่โดนบังคับมาเล่นโชว์เสียงร้องและท่วงท่าได้ถูกอกถูกใจซะจริงเชียวโดนบังคับมายังขนาดนี้ถ้าอยากมาเองล่ะคะจะขนาดไหน